ตามรอย สมเด็จพระเจ้าอุทุมพร จากกรุงศรีอยุธยาถึงกรุงอังวะ จิตรกรรมแสดงถึงชาวโยเดียที่วัดเจาตอจีเมืองอมรปุระ ตามรอย สมเด็จพระเจ้าอุทุมพร พระราชโอรสสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศจากกรุงศรีอยุธยาถึงกรุงอังวะคราวเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง เหตุการณ์ช่วงเสียกรุงศรีอยุธยาเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ อยู่ในความสนใจของนักวิชาการและบุคคลทั่วไปจำนวนมากดังจะเห็นได้จากบทความ สารคดี ภาพยนตร์และอื่นๆ โดยเฉพาะวีรกรรมต่างๆเกี่ยวกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ไม่ว่าจะเป็นการตีฝ่าวงล้อม การวางแผนการเดินทัพไปรวบรวมกำลังไพร่พลที่จันทบุรี การปราบปรามกลุ่มก๊กต่างๆและอื่นๆ เรื่องราวของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ฮึดสู้จนกลับมาได้รับชัยชนะและได้เอกราชคืนกลายเป็นภาพจำของคนส่วนใหญ่จนดูเหมือนเราจะลืมไปว่าก่อนหน้านั้นเราแพ้และต้องเป็นเชลย คนไทยที่ต้องไปพม่าในครั้งนั้นมีตั้งแต่ชาวบ้านทั่วไป แม่ทัพนายกอง ขุนนางข้าราชสำนักเจ้านายชั้นสูงและอื่นๆ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ สันติภักดีคำภาคีสมาชิกสำนักศิลปกรรมราชบัณฑิตยสภาทำงานวิชาการเรื่องนี้อย่างจริงจังค้นคว้าเอกสารชั้นต้นและชั้นรองหลายสิบรายการรวมถึงการสัมภาษณ์บุคคลที่เกี่ยวข้องเพื่อเป็นข้อมูลเขียนบทความชื่อตามรอยสมเด็จพระเจ้าอุทุมพรหรือขุนหลวงหาวัดจากกรุงศรีอยุธยาสู่กรุงอมรปุระ ภาพนี้คือพระเจ้าเอกทัตกษัตริย์อยุธยาเดิมเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าเป็นภาพสมเด็จพระเจ้าอุทุมพรในสมุดพม่าชื่อนันเตวังรูปซุงปรบุทอแปลว่าเอกสารการบันทึกราชสำนักพร้อมด้วยภาพเขียนปัจจุบันเก็บรักษาอยู่ที่ British Library กรุงลอนดอน สมเด็จพระเจ้าอุทุมพรพระนามเดิมว่าเจ้าฟ้าอุทุมพรเป็นพระราชโอรสองค์ที่สองของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศกับกรมหลวงพิพิธมนตรีพระพันวัสสาน้อยที่ทรงมีพระชะตาพลิกผันยิ่ง เมื่อเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรเจ้าฟ้ากุ้งซึ่งเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลถูกลงโทษจนทิวงคตเนื่องจากถูกกล่าวหาว่าทรงเป็นชู้กับเจ้าฟ้านิ่มและเจ้าฟ้าสังวาลทำให้ตำแหน่งกรมพระราชวังบวรสถานมงคลว่างลง พระราชโอรสที่มีอิสริยยศและอยู่ในลำดับที่จะได้ขึ้นเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลมีเจ้าฟ้าเอกทัตพระเชษฐาร่วมพระราชชนกและพระราชชนนีเดียวกันและเจ้าฟ้าอุทุมพรหากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศทรงเลือกสถาปนาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าอุทุมพรแทนตำแหน่งที่ว่างและโปรดให้เจ้าฟ้าเอกทัตเสด็จออกไปทรงผนวชที่วัดละมุดปากจัน ต่อมาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศทรงพระประชวรหนักจึงได้ตรัสมอบราชสมบัติให้แก่เจ้าฟ้าอุทุมพรกรมพระราชวังบวรสถานมงคล แต่เรื่องราวไม่ได้เป็นไปโดยง่าย พระราชโอรสของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศที่เกิดจากพระสนม คือกรมหมื่นสุนทรเทพ กรมหมื่นเสพภักดี กรมหมื่นจิตสุนทรได้เตรียมการซ่องสุมอาวุธหวังช่วงชิงแผ่นดิน ก่อนที่กรมหมื่นทั้งสามจะถูกจับมาสำเร็จโทษ พระสถูปที่วัดเยตพัน วัดมะเดื่อ ทางใต้ของเมืองอังวะตามหลักฐานในคำบอกเล่าของชาวพม่าว่า สมเด็จพระเจ้าอุทุมพรซึ่งทรงผนวชได้มาประทับอยู่ที่วัดนี้ เป็นเวลากว่า สิบหก ปีและได้ทรงสร้างพระพุทธรูปจากไม้มะเดื่อประดิษฐานไว้ภายในพระสถูปนี้ นอกจากนี้เจ้าฟ้าเอกทัตก็ทรงปรารถนาราชสมบัติเช่นกัน พระองค์เสด็จมาประทับพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์ไม่ยอมเสด็จไปประทับที่อื่นๆแม้ว่าขณะนั้นสมเด็จพระเจ้าอุทุมพรจะเสด็จขึ้นครองราชย์แล้วสุดท้ายพระองค์ก็ถวายราชสมบัติให้เจ้าฟ้าเอกทัตแล้วเสด็จออกไปทรงผนวช แต่ก็มีบางส่วนที่ยังไม่ยอมรามือ ขุนนางผู้ใหญ่และเจ้านายบางส่วนวางแผนจะถอดสมเด็จพระเจ้าเอกทัตแล้วหวังจะให้สมเด็จพระเจ้าอุทุมพรกลับมาทรงครองแผ่นดิน เมื่อสมเด็จพระเจ้าอุทุมพรทรงทราบข่าวนี้ จึงเสด็จพระราชดำเนินไปแจ้งข่าวแก่สมเด็จพระเจ้าเอกทัตแล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับไปยังวัดประดู่ทรงธรรม ต่อมาอยุธยาทำศึกกับพม่าที่มีพระเจ้าอลองพญาเป็นผู้นำทัพ สมเด็จพระเจ้าอุทุมพรจึงทรงลาสิกขามาช่วยรักษากรุงศรีอยุธยา หากเมื่อเสร็จศึกพม่าสมเด็จพระเจ้าเอกทัตทรงระแวงสมเด็จพระเจ้าอุทุมพร สมเด็จพระเจ้าอุทุมพรจึงเสด็จออกผนวชอีกครั้ง จนพศ สองพันสามร้อยสิบ ที่เกิดสงครามคราวเสียกรุงศรีอยุธยา เมื่อพระเจ้ามังระปราบปรามหัวเมืองต่างๆที่กระด้างกระเดื่องเสร็จสิ้นจึงโปรดให้มังมหานรธาและเนเมียวมหาเสนาบดี เป็นแม่ทัพยกมาตีกรุงศรีอยุธยา เมื่อพศ สองพันสามร้อยเก้า โดยแบ่งเส้นทางเดินทัพเป็นสามทางคือ หนึ่ง ทางเมืองทวายมีมังมหานรธาเป็นแม่ทัพคุมกำลังทหาร หนึ่งหมื่นห้าพัน คน สอง ทางเมืองเชียงใหม่มีเนเมียวมหาเสนาบดีเป็นแม่ทัพคุมกำลังทหาร สองหมื่น คน สาม ทางด่านเมืองอุทัยธานีมีแมงกิมาระหอยาเป็นแม่ทัพคุมกำลัง สามพัน คน กองทัพกรุงศรีอยุธยาที่ออกไปรับศึกตามหัวเมืองต่างๆแพ้กลับมาจนต้องถอยเข้ามายังพระนคร สมเด็จพระเจ้าเอกทัตจึงมีดำรัสให้นิมนต์พระราชาคณะจากวัดต่างๆนอกพระนครให้เข้ามาอยู่ในพระนครเสีย สมเด็จพระเจ้าอุทุมพรที่ทรงพระผนวชอยู่ที่วัดประดู่ทรงธรรม จึงได้เสด็จพระราชดำเนินเข้ามาประทับณวัดราชประดิษฐาน เมื่อกองทัพพม่าตีเข้ามาพระนครศรีอยุธยาได้ในวันที่ เจ็ด เมษายน พศ สองพันสามร้อยสิบ จึงเผาทำลายเมืองและกวาดต้อนผู้คนไปยังพม่า สมเด็จพระเจ้าเอกทัตสวรรคตระหว่างเสด็จพระราชดำเนินหนีออกจากพระนคร ส่วนสมเด็จพระเจ้าอุทุมพรก็ถูกพม่ากวาดต้อนไปยังกรุงอังวะพร้อมกับพระบรมวงศานุวงศ์อื่นๆซึ่งมีทั้งฝ่ายหน้าและฝ่ายในตั้งแต่พระอัครมเหสี พระมเหสี พระภคินี พระราชธิดา พระราชโอรส พระราชนัดดาและอื่นๆรวมถึงไพร่พลชาวกรุงศรีอยุธยาด้วย วัดโยเดีย เมืองอมรปุระซึ่งน่าจะสร้างขึ้นในที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระเจ้าอุทุมพร สมเด็จพระเจ้าอุทุมพรประทับอยู่ที่เมืองอังวะประมาณ สิบหก ปีพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบห้า พระเจ้าโบดอพญาปโดเมงหรือพระเจ้าประดุงแห่งราชวงศ์คองบองทรงย้ายราชธานีจากกรุงอังวะไปเมืองอมรปุระสมเด็จพระเจ้าอุทุมพรก็ต้องทรงย้ายไปด้วยและเมืองอมรปุระก็เป็นเมืองที่สมเด็จพระเจ้าอุทุมพรสวรรคต